ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พอดีนี้เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานก็ฝนตกมานะครับ ก็แรงใช้ได้นะครับ พอฝนตกอย่างนี้ดินดินเริ่มนิ่มนะครับ ก็ผมก็มีภารกิจนะครับ วันนี้ก็จะเอาพืชหนึ่งชนิดนะครับ มาปลูกแซมกับสวนป่านี่แหละ <coughs> เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน นั่งแถวๆนี้แหละ ก็อ่ะมาดูกันก่อนว่าพืชชนิดนั้นคืออะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียว แล้วอยู่ไปได้ยาวๆหลายปีเลยนะครับ ถ้าพูดกันจริงๆก็ชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละปลูกครั้งเดียวอยู่จนชั่วชีวิตเรานะครับ สามารถเก็บดอกของเขาเนี่ยมารับประทานเป็นอาหารได้ ก็เป็นพืชที่อยู่ใต้เงาร่มไม้ได้นะครับ แซมกับสวนป่าได้ตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็อยู่ในป่านะครับ อยู่ใต้ร่มไม้อยู่เป็นพืชหน้าดินนะครับ เขาเรียกว่ากระเจียวแดงนะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่ใช่กระเจียวป่านะครับ ไม่ใช่กระเจียวแดงป่านะครับ สายพันธุ์ของกระเจียวป่านั้นผมเคยเอามาปลูกแล้วนะครับ ที่นี่ก็ปลูกไปน่าจะสักมากกว่าห้าร้อยต้นนะครับ ปลูกทดลองมาตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ มันยังเป็นต้นเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่แตกกอนะครับ กระเจียวแดงสายพันธุ์ป่าที่ผมได้มาจากโซนนี้นะครับ มาทดลองปลูกดูนะครับ แต่ตัวนี้สั่งซื้อเข้ามานะครับ เขาบอกว่าเป็นกระเจียวแดงพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็อย่างที่เห็นหลายท่านปลูกขายทางการค้านะครับปลูกทั้งขายดอกบ้างหรือว่าขายเง่ามันนะครับ ก็พรุ่งนี้แตกกอนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นหัวเดียวๆนี่เพราะว่าผมมาตัดออกอีกทีนะครับ จริงๆเง่านึงเนี่ยมีหลายหัวนะครับ มีหัวเล็กหัวน้อยแตกเต็มเลยนะครับ ก็เห็นเขาปลูกไปปีหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นสิบ สิบต้นเลยนะครับ ไอ้ส่วนพันธุ์กระเจียวป่าเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันโผล่ดอกออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ งัดขึ้นมาเนี่ยจะหัวใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่ขนาดแบบลูกกอล์ฟเลยนะครับ แต่ว่าเป็นหัวเดียว ไม่ไม่แตกแหนงไม่แตกแขนงเลยนะครับไอ้กระเจียวป่าพันธุ์นั้น แต่พันธุ์นี้อ่ะเขาว่าเป็นพันธุ์ดีก็มันแตกกออยู่ ก็ได้มาประมาณสักห้ากิโลนะครับ แล้วก็ตัดแบ่งหัวเล็กหัวน้อยออกไปก็น่าจะได้สักห้าร้อยหัวนะครับ ก็ผมจะปลูกในลักษณะที่ว่าไม่ต้องเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ก็ตรงไหนว่างๆก็จะปลูกไปเลย ก็พอดีดูไว้โซนนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่หญ้าไม่ค่อยขึ้นแล้วเพราะว่าต้นไม้มันคลุมหญ้านะครับ ร่มรื่นดี โซนนี้ก็จะปลูกแถบๆนี้แหละ ก็จะเหน็บๆไปเลยนะครับ อ้าวดินนะครับ ดูดินมันถูกฝนนะครับโหดีมากเลย จิ้มได้เลยอะ ผมอาจจะปลูกห่างให้มันห่างกันสัก ห้าสิบเซนแล้วกันต่อเง่านะครับ ปลูกไม่ยากหรอก ปลูกจริงๆก็น่าจะ ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ เออแต่ว่าไม่เปียกเยอะนะฝนตกเมื่อวานนี้ก็ ก็พอได้อะ พอชุ่มชื่นเนาะแต่ไม่เปียกเยอะเท่าไหร่ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับเนี่ย ปลูกครั้งเดียว อยู่กันยาวๆ <coughs> ก็จริงๆแล้วนะครับพืชพันธุ์อย่างนี้นะครับที่สามารถปลูกร่วมกับสวนป่าปลูกร่วมกับต้นไม้ได้นะครับโอ้โหมีมากมายหลากหลายอย่างมากนะครับ ใน ระบบของป่าจริงๆเนี่ยถ้าเขาเขาแบ่งเนาะเขาแบ่งพืชที่อยู่ร่วมกับต้นไม้จริงๆในป่าเนี่ย แบ่งได้ถึงห้าระดับชั้นหรือเจ็ดระดับชั้น <coughs> กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่พืชหัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ พืชชั้นล่าง ขึ้นมาอีกนิดหน่อย ระดับกลางไล่ขึ้นมาหน่อยพืชเกาะเกี่ยวอีกโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ อย่างพวกนี้ก็อยู่คล้ายๆลักษณะของ ไม่ใช่พืชหัวอย่างกระชายเนาะแต่มันก็เป็นเง่าอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เก็บเง่าเขาไปรับประทานเนาะ พวกนี้ก็จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยเก็บดอกไปรับประทานคล้ายๆพวกอีลอกนะครับ อย่างอีลอกอะถึงแม้จะเป็นพืชหัวแต่ว่าก็ไม่ได้รับประทานหัวเขาเนาะก็เก็บลำต้นเขาไปกิน โอ้โหก็หลากหลายเนาะพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารแบบนี้ พวกกระชายบุก อีรอกกระเจียวกระทือ โอ้หลากหลายอย่างผมก็ปลูกไปเยอะแล้วนะพวกกระทงกระทือนี่ก็ปลูกตามสายร่องน้ำนี่ไปแหละ <coughs> แดดก็กำลังออกลำไรลำไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอตัวปลูกก่อนแล้วกันเนาะอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับเดี๋ยว ค่อยมาติดตามผลกันว่าตอนมันแตกกอเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงบ้าง อ่ะโอเคครับ ก็ <laughs> นั่งพักเหนื่อยสักแป๊บนะครับก็ปลูก มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ครึ่งนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางหรอก ก็อย่างที่เรามองไปในธรรมชาตินะครับเรื่องของพืชพันธุ์ ที่สามารถปลูกร่วมกับสวนป่าได้นะครับ <coughs> มันมากมายหลายชนิดจริงๆนะครับน่าจะมีเป็นร้อยๆชนิดเลยนะครับ แล้วแต่ละอย่างนะครับ ก็เหมือนกระเจียวแดงนี่แหละ มันสามารถปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็เก็บ เก็บกินหรือว่าเก็บขายเนี่ย ผลิดอกออกผลให้เรานี่ได้นานหลายปีมากบางชนิดนี่ชั่วชีวิตเราเลยนะครับตกทอดไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยนะครับแล้วก็ อย่าง กระเจียวเนี่ย หนึ่งกอนะครับหนึ่งเง่าเนี่ยสามารถแตกเป็นสิบเง่าได้ แตกเป็นสิบต้นยี่สิบต้นได้ทำให้เราสามารถกระจายพันธุ์มันไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่างของผมปลูกเนี่ยวันนี้เนี่ยของผมปลูกก็น่าจะสักห้าร้อยหัวนะครับ อ่าอีกสักปีสองปีข้างหน้าอาจจะขยายได้เป็น สองพัน สามพัน เง่าต่อไปนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับแต่ว่า มันขยายพันธุ์ได้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย พืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านี้นะครับ พืชพันธุ์เหล่านี้เนี่ย เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปล่อยให้ธรรมชาติทำงานแทนเลย ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ แม้แต่ตอนปลูกเห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของธรรมชาตินะครับ หลายท่านจะปลูกกระเจียว เห็นต้องไถพรวนดินก่อนยกปรงยกแปลงแต่ว่าก็แล้วแต่ แต่ละคนที่จะทำไปนะครับก็ไม่ได้ว่ากันจุดนั้นแต่ว่าสำหรับผมแล้วเห็นไหมครับ การจะปลูกพืชพันธุ์อะไรไปสักอย่างเนี่ย ไม่ต้องไปไถพรวนดินให้เสียเงินเสียทองนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องจักร ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อเครื่องพรวนดินรถทงรถไถให้ลำบากนะครับแค่ใช้ปลายมีดนี่แหละจิ้มปลูกลงไปนะเขาอยู่ได้ ยิ่งเราทำ วนเกษตรอย่างนี้นะครับสวนป่าอย่างนี้ดินเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับใบไม้มันร่วงหล่นทับถมนะครับก็จะถูกย่อยสลายกลายไปเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง แม้แต่การปลูกพืชพันธุ์ต่างๆในสวนของผมนะครับแทบทุกชนิดเลย ใช้นี่แหละแค่จอบแค่เสียมแค่ปลายมีดนะครับจิ้มปลูกไปได้เลย ไม่ต้องไปไถไม่ต้องไปยกร่องจริงๆแล้วการไถพรวนคือสิ่งไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ทำให้มนุษย์เราเหนื่อยขึ้น เหนื่อยเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะเหนื่อยหาเงินมา จ้างเขาไถ ยกร่องยกแปลงบางคนอาจจะต้องเหนื่อยไปถึงขั้นหาเงินมาผ่อนรถไถนั่นแหละ แต่อย่างของผมเนี่ยจบเลยนะครับไม่ต้องไปไถอีกแล้วเพราะว่าที่แปลงนี้เนี่ยเมื่อทำสวนป่าไปอย่างนี้นะครับสิ่งไถพรวนดินเนี่ยการไถพรวนดินไม่จำเป็น มีแค่หาพืชพันธุ์มามาเสริมแค่นั้นเองนะครับปลูกให้มันเบ็ดเสร็จแค่นั้นเอง อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับอ่าน่าจะยาวเกินไปแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาตามผลกันในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเขาจะแตกกอมาเยอะหรือเปล่าสายพันธุ์นี้นะครับก็ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่งพืชพันธุ์ที่สามารถปลูกร่วมสวนป่าได้แล้วก็น่าปลูกนะครับเนี่ย เป็นพืชที่เอาไปทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะครับ อ่ากินกับน้ำพริกลวกก็ได้ใส่นึ่งปูนึ่งปลาได้ผัดใส่ อ่าหมูผัดใส่ไข่ก็ได้นะครับโอ้อร่อยอร่อยตัวนี้ กระเจียวหวานนะครับ อ่ะไปแล้ว